โอ้
ไม่กลัวจะที่ว่าเช้า
เข้าไหม
ลุกขึ้นสู้อย่างมี
โอ้ยคู่ที่สองครับ
ใกล้ๆ
อ่าคู่นี้ครับผมสัมภาษณ์ก่อนครับชื่ออะไรครับ
ชื่อกฤษครับ
อ่าวันนี้ลงกติกา
Kickboxing ครับ
เย้ คิกบ็อกซิ่งครับผม
Point fighting point fighting
อะไรนะ
point fighting ป่ะ
Point Fighting
Point Fighting ครับ
อ่า Point Fighting ครับผมโอเค
ครั้งแรกครับ
อ่าเดี๋ยวเราดูกันครับคนนี้เหมือนเดิมครับ
รชตะครับ
รชตครับกติกา Point Fighting ครับผมรอดูกันครับ
ไม่เคยทั้งคู่ครับไม่เคยทั้งคู่ไอ้ point fighting เนี่ย
ลื่น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
รู้ไหมในคอมเมนต์จะพูดเรื่องอะไร
อุ้ยโดนแล้ว
รู้ไหม พูดเรื่องถุงเท้า คอยดู
ใช่
อ๋อเกือบไป
ไอ้
ยังไม่ได้แต้มยังไม่ได้แต้ม ยังศูนย์ศูนย์ปะเนี่ย
หนึ่งศูนย์พี่รชตได้แล้ว
อ่าสวยสวยนั่นแหละกระเทียมข้าวสับมือใหม่เลย
เมื่อกี้ถือว่าผมโดนได้ไหมแบบนั้น
โดนเด็กเขายังหมัดให้
อ๋อ
ปล่อยไปเลยให้ กินไม่โดนไปเลยแม่งผมมันมันห้าสิบเปอร์เซ็นต์เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ไม่เกิน คิดว่านี่คือสุราษฎร์นี่คือสุราษฎร์ แพ้กลับบ้าน โอ้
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 โอ้ย
ยโดนสองแต้ม
โอ้ย
เอามากิดกิดจิ้มมาเอาเอาคืนให้ได้กิด
กี่จิ้มหน่อย
เข้าไหมกิดถ้าเข้าเรียกแต้มเลยนะถ้าเข้าเรียก
เก้าสองเมื่อกี้
โอเคโอเคได้สองแต้ม
สี่สอง
ถ้าไม่เข้าบล็อกนะแบงค์จะกันติดนะ น่า
โดน
อ่าโดนไหมเมื่อกี้
โดน
ได้ทรง น่าจะหนึ่งไหม
หก
หก อุ้ย โอ้
โอ้ย
อุ้ย โอ้
โอ้ย
โดนอีกแล้ว
โดนแนวหัว
โอ้ย
โอ้ยโดนอีก
สามสิบวิครับ
เข้มกับความจำดีว่ะ
โอ้ยโดน
หำไม่ได้หำ
โนหัมโนหัม
โนโนหำ
แบงค์ปัดลงพอดี โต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 
เดี๋ยวผมว่าจะซื้อไอ้นั่นอยู่ไอ้กระจับของมวยสากลน่ะ
ก็จะ
พักก่อนพักก่อน
มันใส่อย่างนี้ได้เลยมันใส่ด้านนอกได้ด้วย
เอ้ย
โอเคหยุดแค่นี้
โอเคหยุดแค่
ครับผม
ไป
จบด้วยไฟดับครับ
โอ้โห สัมภาษณ์สัมภาษณ์มีแฟลชป่ะมีแฟลชป่ะ มองเห็นอยู่เหรอ
โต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 
เปิดแฟลชเปิด
ครับ
เป็นไงบ้างครับสำหรับไฟแรกครับกิต
ยาก
ยากนะ
และเผลอทำฟาวด้วยตอนจบ
อ่า